เมื่อ 10,000 ปีก่อนประวัติศาสตร์ของมนุษย์ได้เริ่มต้นขึ้น จำนวนประชากรของมนุษย์ทั่วโลกมีอยู่เพียงประมาณ 2 ล้านคนในยุคหินใหม่ และเมื่อเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมในช่วงกลางศตวรรษที่ 18 การเพิ่มขึ้นของประชากรได้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนในปัจจุบันโลกมีจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่เกือบ 8,000 ล้านคน เนื่องจากประชากรที่เพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ทรัพยากรป่าไม้และพื้นที่ธรรมชาติลดลง ในแต่ละปีเราสูญเสียพื้นที่ป่าถึง 31 ล้านไร่ หรือประมาณสนามฟุตบอล 27 สนามใน 1 นาที ทำให้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ทั้งบนบกและใต้น้ำ ในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2562 การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ทำให้กิจกรรมต่างๆหยุดชะงัก หลากหลายพื้นที่ประกาศล็อกดาวน์ ผู้คนต่างพากันเก็บตัวเพื่อรอให้สถานการณ์คลี่คลาย และเนื่องจากมาตรการล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวเพื่อควบคุมโรคโควิด -19 นำไปสู่วิถีชีวิตในรูปแบบใหม่ หรือ New Normal ที่มีการสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคม การฟื้นตัวของธรรมชาติอันเนื่องมาจากการระบาดของโคโรนาไวรัสโควิด -19 พบได้จากระบบติดตามสถานการณ์ป่าไม้ในประเทศไทย พบว่าในปี 2563 มีการบุกรุกพื้นที่ จำนวนไฟป่า และการล่าสัตว์ลดลงจากปี 2562 ระบบนิเวศทางน้ำมีคุณภาพที่ดีขึ้น อีกทั้งความหลากหลายทางชีวภาพเพิ่มมากขึ้น พบพืชพันธุ์ไม้หายากกลับมาเจริญงอกงามอย่างรวดเร็ว และมีการพบสัตว์ทะเลหายากอีกหลายชนิด เช่น มีการพบเต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่บนชายหาดแถวจังหวัดพังงา และจังหวัดภูเก็ตมากที่สุดในรอบ 20 ปี ดังนั้นเรามีความหวังว่าโลกหลังการระบาดของโควิด -19 จะเป็นโลกที่พวกเราตระหนักถึงความสำคัญของระบบนิเวศมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั่วโลก มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้นำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals หรือ SDGs มาสนับสนุนการศึกษารูปแบบใหม่ เพื่อเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมต้นแบบเพื่อชุมชน และร่วมพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน ในปัจจุบัน เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน Sustainable Development Goals ถูกนำมาเป็นเป้าหมายสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมในหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย เพื่อให้การพัฒนาที่เกิดขึ้นเป็นไปอย่างยั่งยืน และไม่ก่อให้เกิดภาระกับระบบนิเวศมากเกินไป เช่น เป้าหมายที่ 14 อนุรักษ์และการใช้ประโยชน์จากมหาสมุทร ทะเลและทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือเป้าหมายที่ 15 ปกป้อง ฟื้นฟู และสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน จัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ต่อสู้การกลายสภาพเป็นทะเลทราย หยุดการเสื่อมโทรมของที่ดิน และฟื้นสภาพกลับมาใหม่ และหยุดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งเราสามารถมุ่งไปสู่เป้าหมายเหล่านั้นได้ โดยการปรับเปลี่ยนกิจกรรมต่างๆ ภาควิชาชีววิทยาได้ร่วมสอนกับหลักสูตรปริญญาตรีสาขาต่างๆ ประกอบไปด้วยสาขาชีววิทยา จุลชีววิทยา สัตววิทยา และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมหลักสูตรนานาชาติ ในด้านของระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงร่วมสอนหลักสูตรบัณฑิตศึกษาสาขาต่างๆ เช่น ชีววิทยา จุลชีววิทยาประยุกต์ ความหลากหลายทางชีวภาพ ชีววิทยาชาติพันธุ์ และวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ในส่วนของแนวทางการป้องกันไม่ให้เกิดความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศ และทรัพยากรธรรมชาติ ภายหลังจากการระบาดของโรคสิ้นสุดลง สามารถทำได้โดยจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว โดยคำนึงถึงความสามารถในการรองรับของแหล่งท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวสีเขียว ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมแนวคิดในการจัดการภัยพิบัติมาใช้ โดยบริหารจัดการเพื่อให้มีสถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ หลังสถานการณ์โควิด-19 ดียิ่งขึ้น มาร่วมกันค้นหาแนวคิดด้านการอนุรักษ์ระบบนิเวศ และสิ่งแวดล้อมกันได้ ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค วันที่ 18 และ 27-28 สิงหาคม 2564